สิบเก้า บาท ไม่มาไม่ได้แล้ว ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ณ ลานจอดรถโลตัสชุมแพ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคมนี้ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ยกกองทัพอาหารทะเลสดๆ บุกชุมแพ ณ ลานจอดรถโลตัสชุมแพ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคมนี้ ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด ผสมผสานวัฒนธรรมอาหารจีน feel เยาวราช กินช็อป ครบ จบในที่เดียว งานเริ่มเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม ภายในงานยังพบกับอาหารทะเลสดๆ เป็นๆ หลากหลายชนิด กุ้ง หอยปูปลา หลากหลายสายพันธุ์ และพิเศษสุดๆ กับโปรโมชั่นเด็ดภายในงาน หอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาท หอยคางโลละ ยี่สิบห้า บาท หอยแครงโลละ เก้าสิบเก้า บาท ไม่มาไม่ได้แล้ว ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ณ ลานจอดรถโลตัสชุมแพ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคมนี้